หลังพุนนิ่งได้1สัปดาห์นะคะ วันนี้ก็มีการรดน้ำ แล้วก็เมื่อวานก็พ่นฮอร์โมนกระตุ้นตาดอกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเดินสำรวจนะคะ ถ้าเกิดว่า เราก็มีตาข้างแตกขึ้นมาเราก็ ตัดแต่งกิ่งได้15วันนะคะ นี่ก็จะเห็นว่ามีช่อดอกออกมา พันธุ์นี้ไม่ผิดหวังนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกองุ่นแล้วไม่ได้ช่อสักทีก็แนะนำให้ปลูกพันธุ์นี้นะคะ จะได้ชิมองุ่น พันธุ์นี้คือซูเปอร์สวีทนะคะ เขาจะติดดอกง่าย ติดผลง่าย แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวค่อนข้างเร็ว ข้อเสียคือเขามีเมล็ดเท่านั้นเองนะคะ จะปลูกพันธุ์อื่นเปรียบเทียบกันหลายๆพันธุ์แล้วพันธุ์อื่นจะโอกาสติดยาก แล้วก็จะไม่ดกเท่าพันธุ์ซูเปอร์สวีทนะคะซูเปอร์สวีทจะถือว่าดก แต่เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพันธุ์อื่นพันธุ์พื้นเมืองแบล็กโอปอหรือไวท์มะละกาเราไม่ได้ปลูกนะคะ ก็เลย อาจพันธุ์นั้นอาจจะดกเหมือนกัน ต้อง ดูข้อมูลจากคนที่ปลูกนะคะ ของเราปลูกพันธุ์ซูเปอร์สวีท แล้วก็มีรูบี้โรมัน มี พันธุ์ไซมัสคัสนะคะ แล้วก็มูนดอป อันนี้ไซมัสก็จะได้มาแค่2ช่อนะคะ ช่วงหลังต้นเขามาเบรกต้นเขาไม่ค่อยโต อันนี้รูบี้นะคะ หลังพุน3สัปดาห์นะคะ ตอนนี้เราจะทำอะไรบ้างสำหรับคนทำสวนองุ่น ช่วงที่กำลังติดดอก แล้วก็รอจังหวะการยืดช่อนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็จะตัด พวก เอากิ่งแบบนี้ค่ะ เป็นตามันเนี่ย สะกิด ตาที่มันแตกออกเนี่ย แล้วก็หนวด เอาออกนะคะ หาอาหารเลี้ยงช่อดอกนะคะ เพราะเขามีช่อดอกอยู่2ช่อนะคะนี่ มีช่อดอกอยู่2ช่อ ก็สกิดตาออกนะคะ แล้วก็จะมี โน้มกิ่ง นี่เป็นพันธุ์ซูเปอร์สวีทนะคะซูเปอร์สวีทเขาขึ้นชื่อเรื่องการติดดอกติดผลดกอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่ทำองุ่นยังไม่ประสบผลสำเร็จคือปลูกแล้วได้แต่ใบก็แนะนำให้เอาพันธุ์นี้เลยนะคะซูเปอร์สวีท ซูเปอร์สวีทจะติดดอกติดผลง่ายนะคะแล้วก็อายุเก็บเกี่ยวก็เร็วนะคะ มาชมผลงานนะคะ ผลงาน เกือบจะมืดละ ผลงานองุ่นนะคะหลังพุนได้25วันค่ะ อันนี้คือวันที่25ของการพุนนะคะยืดช่อไปแล้ว1รอบ เพิ่งยืดช่อไปเมื่อ2วันที่แล้ว ตอนนี้เขาก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ ดอกจะเริ่มบานแล้ว พอดีใกล้มืดแล้วมันก็เลยมองแสงมันไม่ค่อยมีดวงอาทิตย์มันจะตกดินแล้วนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าช่อโอเคอยู่ค่ะ ถือว่าครั้งนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ติดดกอยู่ พันธุ์ซูเปอร์สวีทนะคะ ตอนนี้องุ่นก็เริ่มติด ลูกแล้วนะคะ ขนาดเท่าหัวไม้ขีดแล้วก็จะมีการ จุ่ม จิบเบอรินเพื่อขยายลูกหนึ่งรอบแล้วก็ให้แคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็เริ่มให้ยา กันเพลี้ยกันเชื้อราค่ะ วันนี้วันที่8กันยานะคะ ซูเปอร์สวีทนะคะเริ่มเข้าสีนะคะเปลี่ยนแล้วค่ะ จากสีเขียวมาเป็นสีส้มๆจริงๆถ้าแก่เต็มที่แล้วองุ่นพันธุ์นี้ต้องเป็นลูกสีม่วงนะคะ เริ่มเข้าสี พุนวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ยังไม่ถึง 60 วันนะคะ เขาก็ เริ่มเข้าสีแล้วค่ะ ซุปเปอร์สวีทเข้าสีง่ายนะคะ วันที่ 24 กันยานะคะ ยังไม่ครบ 70 วันดีค่ะ เขาก็เริ่มเข้าสีแล้วนะคะ ความหวานจะมีหวานเป็นบางลูกนะคะ บางลูกยังเปรี้ยวอยู่ เพราะว่าเขายังเข้าสีไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเต็มที่จะเป็นดำเกือบทั้งพวงนะคะ